สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเหล่าข้าวชาวบ้านนะครับผมบุตรมันอดัม IPM TV สงขลา Channel นะครับ วันนี้ผมบุตรมันอาดัมหรือว่าบังบุตรมาคนเดียวครับการทักทายพี่น้องชาวมุสลิมนะครับด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ข้อความเมตตาปราณีจากพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็นความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺตะอาลานะครับที่ให้เราได้พบกันนะครับในรายการเหล่าข้าวชาวบ้านที่มาคนเดียววันนี้ไม่ได้นะครับใส่เสื้อโบนน้ำนะครับสีแดงๆนะครับก้องวัวชนแดนใต้หรือว่าสงขลายูไนเต็ดนะครับมาหนังเหล่าข้าวและข้างหลังก็เป็นชากแหลมสมิลาสวยงามมากทีเดียวนะครับเราก็แข่งกันที่ สนามตินสุรานนท์นะครับอยู่เขแหลมสมิลาบายออกบายใจที่บายใจถึงว่า หนาครับ <laughs> หนา สิ่งเนื้อเสื้อตายก็คือวัวชนแดนใต้สงขลายูไนเต็ดนะครับหนากลับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดครับท่านผู้ชมครับวัวชนแดนใต้นะครับสงขลายูไนเต็ดเนี่ยจะเปิดบานรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังเลยครับท่านผู้ชมครับโดยการเชือนเอาชนะเนี่ยไป1-0นะครับในหน้าที่ที่89ครับของผลงานซึ่งเป็นผลงานของพานุวัฒน์จินตะครับสามารถเก็บ3แต้มได้สำเร็จนะครับและก็เป็นการชนะรวดเลยครับท่านผู้ชมทั้ง3นัดในการเปิดบานรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับเอาละนั่นคือเรื่องราวของวัวคอข้าวเราไปเล่ภาพบรรยากาศในสนามกันเลยดีว่านะครับท่านผู้ชมครับ เทสนามตินสุรานนท์ครับอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเนี่ยนะครับบรรยากาศของบรรดาแฟนบอลนะครับของเจ้าถิ่นเจ้าวัวชนแดนใต้หรือว่าสงขลายูไนเต็ดเนี่ยการได้ตั้งทยอยเข้ามาสู่สนามการแข่งขันนะครับเพื่อชมนัดการแข่งขัน กับสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดนะครับท่ามกลาง สภาพอากาศเนี่ย มันจุ่มช่ำเย็นช่ำทีเดียวนะครับของฝ่าฝนนะครับที่ได้ตกลงมาก่อนหน้าที่จะทำการแข่งขันนะครับโดยบรรดาแฟนบอลของสงขลายูไนเต็ดนะครับต่างได้จังหวะข้าวตะย่อยรวมกันไปเสือเสื้อครับเนี่ยเสื้อสวยๆวันนี้นะครับท่านผู้ชมและก็ข้องเสียเหลือของสโมสร สงขลายูไนเต็ดและก็ในนัดนี้นะครับได้มีเสื้อรุ่นใหม่ด้วยนะครับนี่เสื้อรุ่นใหม่ครับท่านผู้ชม เป็นเสื้อยืดสีขาวครับและก็สีดำไซส์ S M L นะครับ ซึ่งเป็นเสื้อแฟนคลับปี 2013 ถึง 2014 นะครับนำมาขายหรือว่าจำหน่ายในราคาตัวละ220 บาทนะครับส่วนเสื้อในการแข่งขันตัวละ599 บาทนะครับมี3สีคือสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองครับนอกจากนั้นยังมีผ้าพันคอนะครับก็ขายหรือว่าจำหน่ายกันในราคาผืนละ499 บาทครับท่านผู้ชมก็ลองไปเล่นนะครับไว้ในบรรยากาศของ ความรู้สึกของแฟนบอลนะครับในการเลือกเสื้อและก็ของเทียลึกนะครับจากแฟนบอลของสงขลายูไนเต็ดนะครับเพื่ออุดหนุนสโมสรที่เขารักกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ แฟนบอลสงขลายูไนเต็ดหรือเปล่า
ใช่ครับ
วันนี้มาซื้อเสื้อเยอะเลยเนี่ยค่ะ ซื้อกี่ตัวคะวันนี้ทั้งหมด
สามครับ
สามตัว นี่มาจากไหนเคยซื้อมาแล้วหรือเปล่าสะสมมาที่บ้านไหมหรือว่ายังไงซื้อแบบเป็นล็อตเลย
ไม่พี่ พี่เขาฝากซื้อมาด้วย
อ๋อค่ะ ส่งฝากซื้อ อันนี้มาเชียร์ทุกนัดไหมคะทุกแมตช์ไหม
ครับ บางแมทครับ
อ๋อบางแมตช์
ใช่
วันนี้อยากได้กี่ลูก
สามลูกขึ้นวันนี้
สามลูกขึ้นโอ้ยให้กำลังใจถึงแฟนๆถึงนักบอลหน่อยนักเตะหน่อยของเราหน่อย
เอาให้ชนะนะครับวันนี้มาแข่งสามแต้มต้องกลับบ้านต้องเข้าบ้านวันนี้โอเค
โอเค โอเคสู้ๆไหมคะ
สู้ๆครับ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือบรรยากาศในการอุดหนุนของเทียลึกและการเสื้อของสงขลายูไนเต็ดของแฟนบอลนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เขาเลือกซื้อเสื้อและการของเทียลึกกันเสร็จแล้วเนี่ยบรรดาแฟนบอลกับต่างทยอยได้ไปเลือกซื้อบัตรที่นี่ไปซื้อบัตรเข้าชมในสนามนะครับซึ่งมีราคาบัตรตั้งแต่120 บาทนะครับ100 บาท80 บาทและการเด็กๆครับ30 บาทเท่านั้นแหละนะครับก็ลองไปฟังความรู้สึกนะครับของบรรดาแฟนบอลที่กำลังซื้อบัตรเข้าชมเหมือนกันในสนามกันเลยครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้มากี่คนนะคะ
มาสี่คนครับ
สี่คนตรงนู้นเลย
ครับผม
ฝนตกนะวันนี้ ซื้อบัตรใบละราคาเท่าไหร่
120ครับ
120เลยวันนี้
ครับผม
ค่ะ อยากจะฝากอะไรถึงบอลนักฟุตบอลให้เราบ้าง
ครับทำให้เต็มที่ครับ
ที่เอากี่ประตูคะวันนี้
3 ประตูก็พอครับ
3 ประตูก็พอนะคะ
นั่นคือความรู้สึกไปออกไปใจครับท่านผู้ชม <laughs> ก็ซื้อบัตรกันเข้าไปเล่นในสนามนะครับและก็ก่อนเกมการแข่งขันเนี่ยจะเริ่มขึ้นครับบรรดาเด็กๆน้องๆเยาวชนนะครับในพื้นที่จากอำเภอนาทวีจากอบต.ทุ่งใหญ่ครับท่านผู้ชมและก็อำเภออบต.ทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่นะครับซึ่งเป็นเด็กนักเรียนที่ปิดเทอมนะครับหรือปิดภาคเรียนเลย ได้เข้ารวมไปในโครงการคือมีการเข้ารวมโครงการฝึกทักษะทางด้านการกีฬานะครับปี 2556 นะครับก็ได้มารวมชมรวมเชียร์กันนะครับนัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเพื่อการศึกษาครับท่านผู้ชมรูปแบบการเล่น จากบรรดารุ่นปีๆของนักเตะอาชีพโดยมี นี่ก็ปีแกนครับปีแกนของน้องๆหรือว่าพ่ออแกนนะครับคือนายนวพลบุญยมณีนะครับในฐานะผู้อำนวยการสโมสรสงขลายูไนเต็ดครับได้ให้การต้อนรับ น้องๆนำพาน้องๆบายใจทีเดียวนะครับและการได้พาน้องๆเข้าสู่สนามการแข่งขันและได้เล่งถึงกิจกรรมดีๆในครั้งนี้นะครับกับทีมข่าวสงขลาสงขลา Channel นะครับตามตาว่าทีมข่าวสงขลายูไนเต็ด ทีมข่าวสงขลา Channel ครับว่าก็ ปีแกนนะครับหรือว่า พ่อแกนครับท่านผู้ชม ก็ได้บอกว่า ทางสโมสรสงขลายูไนเต็ดเนี่ยพร้อมให้การสนับสนุนน้องๆเยาวชนนะครับที่สนใจในการเล่นกีฬาฟุตบอลนะครับที่จะเดินทางมาชมการแข่งขันทางสโมสรเนี่ยพร้อมที่จะจัดที่นั่งให้กับบรรดาน้องๆเยาวชนนะครับถ้าหากว่าได้รับการประสานเนี่ยโดยเฉพาะได้รับการประสานมาจากองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับหรือจากสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดสงขลากะลองไปฟังเสียงนะครับการให้สัมภาษณ์ของนายดาวพลบุญยมณีผู้อำนวยการสโมสรสงขลายูไนเต็ดนะครับที่ได้แลงถึงเรื่องนี้กันเลยครับ
อันนี้คือเป็นแบบตามนโยบายของเราเลยหรือเปล่าคะ
ตามนโยบายเลยเยาวชนเนี่ยให้เข้าฟรีหมด
ค่ะก็คือผลักดันให้เยาวชนเต็มที่เลย
นะลูกนะ ครับเราต้องชักชวนให้เขามา
ค่ะ ค่ะ
ดูเกมใหญ่ๆนะครับแล้วก็เขาจะเป็นพรสวรรค์ของเขาเป็นแรงจูงใจ
ค่ะ ค่ะ
ในอนาคต
อยากให้โค้ชนะคะฝากถึงน้องๆหน่อยที่อยู่ทางบ้านนะคะ
ก็ตอนนี้เยาวชนทุกที่ครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับ
ค่ะ
ใครพร้อมในวันแข่งขันเนี่ยก็ให้ติดต่อสโมสรมา
ค่ะ
ทางเราก็จะจัดที่นั่งไว้ให้เด็กสำหรับ
ค่ะ
เยาวชนที่เล่นฟุตบอลทุกคนเลย
ค่ะ อ๋อแล้วรวมถึงจังหวัดอื่นด้วยไหมคะ
จังหวัดอื่นเนี่ยถ้าเขาทำหนังสือมาก็ยินดีครับเป็นเยาวชนเราให้หมดแล้วครับภาคใต้ก็มีอยู่ทีมเดียว
ถ้าสนใจแบบเนี้ย ค่ะ ค่ะ โอเค
นะครับ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้ฟังคำยืนยันจาก พ่อเกณฑ์แล้วนะครับการลงไปฟังเสียงความรู้สึกของบรรดาน้องๆเยาวชนนะครับที่เดินทางเข้ามาแลกการแข่งขันในครั้งนี้นะครับกับโครงการฝึกทักษะทางด้านการกีฬา 2556 นะครับว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยเขามีความรู้สึกปันผือกันมั่งนะครับเชิญครับ
มาจากไหนกันเอ่ย
มาจากทุ่งใหญ่ครับ
ทุ่งใหญ่อำเภออะไรเอ่ย
อำเภอใหญ่ครับ
อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลามาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
โรงเรียน
โรงเรียนกรมเจริญ หลายโรงเรียน โอ้หลายโรงเรียนเลยวันนี้
เป็นโครงการกีฬาภาคฤดูร้อนครับผม
มา อ๋อเป็นโครงการกีฬาภาคฤดูร้อนใช่ไหมคะ
ครับผมครับ ครับผมครับ
วันนี้พาน้องๆมากี่คน
พาน้องๆมาเชียร์สงขลายูไนเต็ดครับ
ให้กำลังใจพี่ๆหน่อยได้ไหมแบบสู้แบบ
วันนี้เอาสามเต็มเลยครับ
สู้แบบเนี้ย เอา3 แต้ม เอากี่ลูกเอากี่ลูกเอา3 แต้มเอากี่ลูก
เลย
เอากี่ลูก ไหนนี่ลองแบบว่าสงขลายูไนเต็ดสู้ให้พี่หน่อยดังๆเลยดังๆเลยแบบเย่เลยเร็วเอาเร็ว1 2 3
สงขลายูไนเต็ด